สวัสดีค่ะ มาเดินทำอะไรอยู่คะคนเดียว ดึกดื่นค่ำคืน เดินคนเดียวอย่างเดียวดาย เงียบสงัด มิดชิด มืดสนิท เพื่อนสนิท มิตรสหาย กรุณา มาเข้ารับฟังรับชมเป้าด้วยนะคะ จะเป็นความกรุณาอย่างมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมเป้านะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ มารายงานตัวค่ะ ว่าหนูเป้าเลิกงานแล้วค่ะ หนูเลิกงานแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านไปหาสามีละค่ะ โอ้เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศตอนกลางคืนเงียบเหงาสงัดสงิบ คนฮ่องกงเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วเนาะเออ ดูบรรยากาศสิตอนกลางคืน หวังว่าเพื่อนๆคง คงถูกใจคนบางคนเนาะไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ pao hk ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย